สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องพริกไทยดำ Channel ครับ คลิปนี้จะนำท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน มาดูการจัดอันดับ นัก badminton ของนัก badminton ไทยครับ การจัดอันดับของสหพันธ์ badminton โลกหรือ W หรือ บี ดับเบิลยู เอฟ นะครับได้จัดอันดับนัก badminton ทั่วโลกครับ เมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าช่องพริกไทยดำ Channel นี้จะนำเสนอเฉพาะ นัก badminton ไทยนะครับ เริ่มจากประเภทคู่ผสมครับ ปฏิเสธบ่ได้ครับว่าคู่ของบาสเดชาพลพัววรานุเคราะห์ ซึ่งจับคู่กับเฟรมสุพิศราเพียวสามพัน เป็นคู่ผสมที่มาแรงมากๆครับ เพราะทั้งคู่ จับคู่กันลงแข่งขันทั้งหมดแค่ ห้ารายการครับ แต่ว่าสามารถคว้าแชมป์ไปได้สองรายการครับ ซึ่ง ช่องพริกไทยดำ Channel เองก็ได้รายงาน ในคลิปก่อนๆแล้วครับ ก็ทำให้อันดับโลกพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วครับ จากอันดับที่ร้อยกว่า ก่อนคว้าแชมป์ที่ประเทศญี่ปุ่นก็ อันดับก็ ลงมาอยู่ top ร้อยครับ แล้วก็ พอมาคว้าแชมป์ที่อินเดียนี่ก็ก็ทำให้อันดับโลก ลดลงมาเหลือที่ ห้าสิบเจ็ดของโลกครับ จากการจัดอันดับล่าสุดครับ คู่ผสมอีกคู่ครับ ที่ยังติดอันดับโลกอยู่ที่ห้าก็คือคู่ของบาส เดชาพลและกับปอปอทรัพย์สิรีแต่รัตนชัยครับ ซึ่งปัจจุบันทั้งคู่ก็ได้แยกคู่กันแล้วครับ อีกคู่ครับอยู่อันดับที่ ยี่สิบหก ของโลกครับ สุภัคจอมเกาะคู่กับทรัพย์สิรีแต่รัตนชัยครับ อีกคู่ครับอันดับที่ ยี่สิบแปด ของโลก รุธนภักดิ์อูบทอง จับคู่กับเชอนิชาสุดใจประภารัตน์ และก็คู่ผสมอีกคู่ครับอันดับ ยี่สิบเก้า ของโลกครับ ภัคพลธีระ รัตน์สกุล จับคู่กับพไทยมาศเหมือนวงครับ ประเภทหญิงคู่ครับอันดับที่ สิบเจ็ด ของโลก ลักษิกา คันละหา จับคู่กับพไทยมาศเหมือนวง อันดับที่ ยี่สิบ ของโลก เบญญาภาเอี่ยมสะอาด จับคู่กับนันทการเอี่ยมสะอาด แล้วก็อันดับที่ สี่สิบสี่ ของโลก อนิชาจงสถาพรพันธ์ จับคู่กับสุกิตาสุวชัย นี่ครับประเภท หญิงคู่ต่อไปครับประเภทชายคู่ อันดับที่ สิบเจ็ด ของโลก สุภัคจอมเกาะจับคู่กับ กิตตินุพงษ์เกิดเลน คู่นี้น่าจะแยกคู่แล้วครับ น่าจะแยกคู่กันไปแล้ว แล้วก็อันดับที่ สามสิบ ของโลก พีรัชชัยสุขพันธ์ จับคู่กับภัคพล ธีระรัตน์สกุล แล้วก็อันดับที่ เก้าสิบเก้า ของโลก ซึ่งเป็นการหันกลับมาจับคู่กันอีกครั้งระหว่าง เดชาพลพัววรานุเคราะห์กับกิตตินุพงษ์เกิดเรียนซึ่ง แข่งขันเพียงสามรายการครับถือว่าเป็นคู่ที่มาแรงอีก อีกคู่หนึ่งครับสำหรับชายคู่ แล้วก็ประเภทชายเดี่ยวครับ อันดับห้าของโลก วิวกุลวุฒิวิทิตสาร แล้วก็อันดับที่สามสิบเก้าของโลก กันตพลหวังเจริญ ประเภทหญิงเดี่ยวครับ อันดับที่สิบของโลก สุภานิดาเกตทอง แล้วก็อันดับที่สิบสองของโลกบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์ อันดับที่สิบสี่ของโลก พรปวีช่อชูวงศ์ อันดับที่สิบเจ็ดของโลกรัชนกอินทนนท์ อันดับที่สี่สิบหกของโลก พรพิชาเชยจีวงศ์ ครับเอาแต่อันดับที่หนึ่งถึงห้าสิบของโลกนะครับ ที่อันดับกับอันดับที่มาแรงครับ ถ้าสิเบิ้งสิดูอันดับที่สูงกว่านี้หรือว่าต่ำกว่านี้ก็ สามารถเข้าดูได้ที่เว็บไซต์ของสหพันธ์แบดมินตันโลกได้นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องพริกไทยดำ Channel ครับ รายการต่อไปรายการ World Tour Final ครับ จะจับฉลากวันที่เจ็ดธันวาคมนี้ครับ รอติดตามผลการแข่งขันผ่านทางช่องพริกไทยดำ Channel ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ